ดอกสายหยุดนะคะ สายหยุดสายหยุดมีหนึ่งสองสามสี่มีห้ากลีบ ห้ากลีบย้อยๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ยังอยู่ในสวนป่าอีกเหมือนเดิมนะคะ พอดีว่าเราเดินมุดเข้ามาตรงนี้เนาะมุดออกมาจากชายป่าเราได้กลิ่นหอมของดอกไม้ชนิดหนึ่ง เพื่อนๆทายกันสิคะว่า เขาคือดอกอะไร นี่นะคะ ดอกสายหยุดค่ะ กลิ่นหอมมากอยากให้หอมทะลุจอออกไปหาเพื่อนๆจังเลยค่ะ ที่แรกคิดว่าเป็นเป็นเครือลูกยางนะคะ ใบใบลักษณะคล้ายๆกันเลยแต่ไม่ใช่นะคะ นี่ดอกสีเหลืองนี่คือหอมส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ดอกดอกเขาขึ้นมาใหม่เขาจะเป็นสีเขียวเนี่ย เป็นแฉกๆโอ้ยหอมกลิ่นหอมมาก อยากให้เพื่อนๆได้ <laughs> ได้รับความหอมเหมือนอย่างเราจังเลย ดอกสายหยุดนะคะสายหยุดสายหยุดมีหนึ่งสองสามสี่มีห้ากลีบ ห้ากลีบย้อยๆนะคะ เป็นเครือ เป็นเครือเป็นเถาวัลย์ หรือเป็นต้นอ่อนๆเนี่ยมีมีเครือลูกยาง ย้อยลงมาลักษณะใกล้เคียงกันเลย หอมมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รับความหอมด้วยกันตอนเช้าๆนะคะเพราะว่าก็อย่างชื่อเขาบอกนะคะดอกสายหยุดพอสายมากลิ่นเขาก็จะไม่มีนะคะ หอมมากเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ ก็ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่านะคะมีพืชพันธุ์ หลากหลายพันธุ์พืชนะคะ อยู่ในป่านะคะ ป่าที่เรามาหาเก็บเห็ดเก็บอะไรกินกันนะคะเก็บทั้งผักหวานผักติ้วผักแต้วต่างๆนะคะ นี่นะคะความสมบูรณ์นะคะรังมดแดงก็มีแต่เราไม่แหย่ไข่มดแดงนะคะเพราะว่าเราแหย่ไม่เป็น ดูลักษณะรังนะคะน่าจะมีไข่อยู่นะคะเพราะว่ารังของเขาย้อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลากันด้วยดอกสายหยุดสวยๆนะคะสวัสดีค่ะ